สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทาง YouTube หนุ่ยไดโนทุกคนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 หน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ได้นักชก 4 คนนะครับที่ผ่านเข้าไปในรอบ 8 คนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเหลืออีก 4 คนนะที่จะตามเข้าไป 4 คนตอนนี้ที่ผ่านเข้าไปก็คือมีก้องภพวอสุขสันต์นะครับเป็นคนแรกเลยที่ทะลุผ่านเข้ารอบ 8 คนได้สำเร็จนะครับด้วยฟอร์มการชกที่ถือว่ายิ่งชกยิ่งเก่งนะช่วงหลังเนี่ยคือเหมือนมวยจะไม่เก่งแต่ว่าสู้ดีนะครับแล้วก็ไปปลายนี่เรียกว่าสู้ถึงฎีกาเลยสำหรับเจ้าก้องภพคนนี้ก็เลยทำให้ตอนนี้เขาชกมวยรอบปูนเสือ2ครั้งชนะรวดเลยทะลุเข้ารอบ8คนได้เป็นคนแรกนะครับไม่แน่อาจจะทะลุถึงรอบลึกๆหรือจะแชมป์เลยก็ได้ต้องติดตามนะครับส่วนคนที่2ก็คือเจ้าสิงห์ฉลามส.พงษ์อมรคนนี้ก็ถือว่าจะประมาทไม่ได้เลยถือว่าเป็นม้ามืดได้อีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่า ด้วยฟอร์มการชก2ไฟท์ที่ผ่านมาของเขาในมวยรอบเนี่ยเป็นมวยเข่าแข็งแรงมากแล้วเหลี่ยมตัวดีมากลูกกระตุกกระชากนี่เก่งนะครับเอาชนะคู่ชกได้ทั้ง2ไฟท์ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับน่าจะเข้ารอบลึกๆได้เหมือนกันแต่จะถึงแชมป์หรือเปล่าต้องลุ้นกันนะครับนี่คือคนที่2ที่เข้ารอบ8คนสิงห์ฉลามส.พงษ์อมรนะครับ คนที่3ครับเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับเพชรลีลาเอ็มยูเดนนี่ก็ถือว่าเป็นมวยที่จริงๆผมว่าชื่อเขาดีที่สุด ในมวยรอบนี้เลยนะเพราะว่าได้ยินชื่อมานานแล้วต่อยมานานนะครับกระดูกการผ่านมวยดีเก๋าเกมฝีมือครบเครื่องนะครับก็เอาชนะคู่ชกได้ทั้ง2ไฟทะลุเข้ารอบ8คนนะครับแต่ด้วย รูปร่างนะครับที่เขาน่าจะเล็กกว่าคนอื่นเลยนะครับก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าพอเข้าถึงรอบลึกๆเจอมวยตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาจะต้านไหวไม่ไหวนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่นะครับเพชรลีลาก็ถือว่าเป็นตัวเต็งเบอร์ต้นๆได้เหมือนกันด้วยชื่อมวยกระดูกมวยที่ดีกว่าคนอื่นเขานะครับคนที่3ผ่านไปนะครับคนที่4คนล่าสุดเลยนะครับที่ทะลุนะครับแหมไปทะเลาะซะละทะลุเข้าถึงรอบ8คนได้เป็นคนที่4นั่นก็คือเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ คนนี้เนี่ยเป็น มวยที่ผมตามมา2ไฟที่ผ่านมาถือว่าเข้าตามากผมยกให้เป็นเบอร์ต้นๆที่มีโอกาสทะลุถึงรอบลึกๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลด้วยรูปร่างของเขาที่รูปร่างดีนะครับอาวุธมวยที่หลากหลายหมัดเท้าเข่าศอกหลักเหลี่ยมดีคือดีทุกอย่างเลยนะครับถึงแม้ว่าชื่อมวยเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดหูติดตาชื่อในเมืองกรุงเนี่ยแฟนมวยอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่ทางภาคใต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมวยที่แฟนมวยรู้จักเยอะเหมือนกันนะครับรูปร่างดีฝีมือดีนะครับหลักเหลี่ยมดี เรียกว่าโง่เฮงดีเลยแล้วกันนะครับก็ชนะ2ไฟต์ในมวยรอบนะครับที่ผ่านมาก็ทะลุเข้ารอบ8คนได้เป็นคนที่4นะครับแหมผมอยากให้จับตาดูเจ้าเด่นพยัคฆ์เหลือเกินนะครับผมเชื่อว่าน่าจะถึง4คนสุดท้ายแต่จะถึงแชมป์หรือเปล่าเนี่ยต้องลุ้นกันนะครับนี่คือนักชกนะครับ4คนแรกที่เข้าทะลุเข้าไปถึงมวยรอบปูนเสือนะครับครั้งที่22รอบ8คน อีก4คนจะเป็นใครเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงทีหลังแล้วกันนะครับ